836 เม็ด93 กรัม
118 กรัม
837 เม็ด42 กรัม
8 กรัม
838 เม็ด48 กรัม
74 2 กิโล 66 กรัม
1006 เม็ด40 กรัม
66 กรัม
1007 เม็ด78 กรัม
102 กรัม
1008 เม็ด284 289 กรัม
306 กรัม 84 กรัม
228 เม็ด179 กรัม
210 กรัม
229 MDMA 30 กรัม
72 กรัม
230 เม็ด
ผ่านครับ
277 เม็ด100 กรัม
120 กรัม
278 เม็ด42 กรัม
58 กรัม
ผ่านครับ
279 เม็ด208 กรัม
230 กรัม
9 กรัม
176 กรัม
ผ่านครับ
286 เม็ด930 กรัม
984 กรัม
70 กรัม
88 กรัม
ผ่านครับ
418 เม็ด66 กรัม
84 กรัม
ตอนนี้
ก็เป็นจำนวนที่ได้ผ่านการ ตัดสินโดย ศาลชั้นต้นนะครับก็ประมาณ 3 ตันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้านะครับ เรียกว่าจำนวนก็รู้สึกหลายล้านเม็ด27 ล้านเม็ดนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกยาไอซ์พวกเฮโรอีนบ้าง ครับแล้วก็มีฝิ่นบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยาบ้า 90% เป็นยาบ้าครับประมาณ 3 ตันมูลค่าราคาตลาดก็ประมาณ 8,800 กว่าล้านบาท
ตรงนี้เป็นยาเสพติดของกลางให้โทษนี่คือทางอย.เรามีมาตรการในการจัดเก็บดูแลรักษาอย่างไรบ้างคะ
ตาม กฎหมายเนี่ย ได้เขียนไว้ชัดเจนว่า ของกลางที่เป็นยาเสพติดให้โทษเนี่ยให้ เมื่อได้มีการตรวจพิสูจน์ว่าใช่ยาเสพติดให้โทษแน่นอนแล้วเนี่ย ก็ให้กระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่ในการเก็บรักษาแล้วก็ ทำลายนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็มอบหมายให้ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับเป็นผู้ดูแลเก็บรักษาเราก็มี คลัง ยาเสพติดของกลางนะครับ เก็บรักษามา ตั้งแต่เรียกว่าเป็นเวลา หลายสิบปีแล้วว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ในแต่ละปีเราก็จะตรวจสอบว่าสามารถจะเผาทำลายได้เท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลการตัดสินคดีนะครับ ระบบการจัดเก็บก็ มีความมั่นคงค่อนข้างสูงแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงตามมาตรฐานสากล ครับ ขณะนี้ก็ยังมีของกลางที่ ยังค้างรอการพิจารณาอยู่เนี่ยเป็นหลักแสน 200,000 กว่าคดีนะครับ มูลค่าก็มหาศาลนะครับจำนวนก็เกือบ40 ตัน ระบบในการ จัดเก็บเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะครับ การ เปิดคลังการ ขออนุญาตในการที่จะ นำ ยาเสพติดใหม่เข้าคลัง ซึ่งทางตำรวจหรือทางปปส.มาส่งแต่ละครั้งนี้ก็จะมีกระบวนการที่ค่อนข้างรัดกุมมีคณะกรรมการดูแลรหัสแล้วก็กุญแจ7 ดอกต้องเปิดพร้อมกัน